สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟอยุธยานะครับ ตอนนี้รถเร็วที่หนึ่งศูนย์เจ็ด กรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัยกำลังจะเข้านะครับ เป็นรถจากอัลสตอมนะครับ เครื่อง แคท สี่สอง สี่สี่ศูนย์สาม
โปรดทราบ ที่นี่สถานี อยุธยา ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
Attention please, welcome to Ayutthaya Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciate your choosing our services and look forward to serving you again. Thank you.
โปรดทราบ ขณะนี้เหลือเวลาอีก หนึ่ง นาที จะได้เวลา ขบวนรถเร็ว เลขที่ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ต้นทางจากสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางสถานี เด่นชัย ซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ สอง จะออกจากสถานี ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทาง โปรดขึ้นขบวนรถให้เรียบร้อยด้วย ขอบคุณค่ะ
Attention please, the rapid train number one oh seven from Krung Thep Aphiwat to Den Chai will depart in one minute. Passengers traveling on this train, please board in immediately. Thank you.
ไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ